สุดอึ้งสุดช็อก ดาวอาทิตย์ทับราหู เมื่อวันที่ แปด เมษายน มีผลกระทบต่อสองราศี ทั้งทางตรงและทางอ้อม ต้องระวังเป็นอย่างมาก สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน Ketnoi channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังค่ะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนั้น ฝากทุกท่าน กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ วิดีโอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ เมื่อวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา ดาวอาทิตย์ทับราหู มีผลกระทบต่อสองราศี ทั้งทางตรงและทางอ้อม ต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง โดยในช่วงเวลา ยี่สิบสามจุดห้าแปด นาฬิกา จนถึงเวลาเที่ยงคืนสี่นาที ทำให้ปรากฏการณ์อาทิตย์ดับ หรือสุริยุปราคาแบบเต็มดวง แต่ในประเทศไทยจะเป็นช่วงเวลากลางคืน คนไทยจึงไม่ได้เห็นปรากฏการณ์ที่อยู่บนท้องฟ้า แต่ในต่างประเทศที่เวลาต่างจากไทยเกิน แปด ชั่วโมงขึ้นไป จะสามารถเห็นปรากฏการณ์นี้ได้ เช่น แคนาดา และสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งจะเกิดสุริยคราสแบบเต็มดวงในช่วงเวลาเที่ยงและบ่ายโมง ดังนั้นเมื่อดาวอาทิตย์ทับราหู ราศีที่มีผลกระทบจากปรากฏการณ์นี้โดยตรง คือ ราศีมีน เพราะเป็นราศีที่ดาวอาทิตย์และราหูโคจรไปทับกันพอดี และราศีกัน ที่ผลกระทบแบบอ้อมๆ เพราะดาวอาทิตย์และราหูที่ทับกันมาเล็งลัคนา ดาวราศีกันนั่นเองค่ะ ราศีมีน ผลกระทบที่ได้รับ คนที่เกิดในราศีมีน จะมีเกณฑ์เจ็บป่วย สุขภาพไม่ดี ต้องระวังเรื่องโรคประจำตัว จะกลับมากำเริบอีกครั้ง โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง หรือยังต้องรักษาอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ และคนไข้ที่อยู่ใน ไอ ซี ยู มีเกณฑ์ที่จะเสียชีวิตฉับพลัน ส่วนคนราศีมีน ที่ดวงติดคาด อาจจะมีอุบัติเหตุร้ายแรง จึงต้องระมัดระวังอุบัติเหตุ ระวังเรื่อง ระวังเลือดตกยางออก หรือการได้รับบาดเจ็บหนัก จากการเดินทางในช่วงเวลาหลังพระอาทิตย์ตก ดังนั้นคนในราศีมีนควรระมัดระวังเรื่องการเดินทางเป็นอย่างมากนะคะ นอกจากนี้ในช่วงเดือนเมษายนก็ยังไม่ควรลงทุนหรือเปิดกิจการใดๆ เนื่องจากผลกระทบของดาวราหูที่จะทำให้เกิดอุปสรรค ที่จะทำให้เกิดอุปสรรค ติดขัดทั้งการเงินทั้งการงานตลอดทั้งเดือนนี้ค่ะ นอกจากนี้คนราศีมีนยังคงต้องระวังเรื่องความใจร้อน ทำอะไรตามอารมณ์ แบบหุนหันพลันแล่น ให้เรามีสติและใจเย็นเข้าไว้นะคะ เพราะอาจจะทำให้โดนคดี เพราะอาจจะทำให้โดนคดีความฟ้องร้องได้ ขึ้นโรงขึ้นศาล เสียทรัพย์สินเงินทองได้นะคะ ดังนั้นราศีมีนในช่วงนี้จึงต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง ทั้งวาจา การกระทำ ให้มีสติอยู่กับตัวเองเสมอค่ะ ราศีกัน ผลกระทบที่ได้รับ ระวังจะมีปัญหาทะเลาะกันระหว่างคู่รัก คู่ครอง ความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหาบ้าง แต่ว่าให้เราประคับประคอง รวมถึงคนราศีกันบางคน อาจจะเริ่มต้นปัญหาชีวิตคู่ เพราะไปหลงคนที่เพิ่งเข้ามาในช่วงปลายปี หกหก อาจจะทำให้มีปัญหาชีวิตคู่ และครอบครัวมากขึ้น พอเชื่อคนที่เข้ามาใหม่ และทำอะไรที่ผิดศีลธรรมโดยขาดความยั้งคิด อีกทั้งอาจจะกลายเป็นคนไม่ดี เป็นคนที่ปากเสียพูดจารุนแรง จนอาจทำให้มิตรกลายเป็นศัตรูเพิ่มขึ้นได้นะคะ ดังนั้นคนที่เกิดในราศีกันควรระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง หากมีเรื่องใดที่ไม่สบายใจก็ควรจะปรึกษากับคู่รัก ไม่ควรดึงเอาบุคคลอื่น ไม่ควรดึงเอาบุคคลอื่นเข้ามาพัวพันกับความรักของเรานะคะ ส่วนคนที่ดวงมีปัญหาเรื่องติดคาด ให้ระวังเรื่องการเดินทางด้วยเครื่องบินและเรือ เพราะจะมีอุปสรรค ถ้าไม่หนักก็แค่ดีเลย์ เกิดอุบัติเหตุจนเดินทางไปไม่ถึงจุดหมายนะคะ คนราศีกันที่จะเดินทางไกลด้วยเครื่องบินและเรือ ควรวางแผนเดินทางล่วงหน้า เน้นเดินทางช่วงกลางวัน และเผื่อเวลาไว้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตาม ราศีที่ได้รับผลกระทบในทางบวก ก็จะเป็นราศีกุม เพราะจะกลายเป็นว่า คนที่เป็นศัตรูจะแพ้ภัยตัวเอง และช่วงต้นปีมีเรื่องเสียเงิน ไม่ค่อยมีโชคลาภ ก็จะกลายเป็นเรื่องที่เสียเงินลดลง และจะเริ่มมีโชคลาภเข้ามาตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายนเป็นต้นไปนะคะ ทั้งสองราศีที่มีผลกระทบโดยตรงและทางอ้อม ก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง มีสติในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน สุขภาพโชคลาภนะคะ Ketnoi channel หวังไว้เป็นอย่างยิ่ง ว่าวิดีโอนี้จะออกมาเตือนผู้คนที่อยู่ในราศีกัน ราศีมีน ราศีกัน แต่ก็ให้เชื่ออย่างพอดี ประจวบเหมาะกับการใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ Ketnoi channel ก็ขออนุโมทนาบุญสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว ขอให้ทุกท่านมีสติในการใช้ชีวิต มีความสุขความเจริญ ร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมาค่ะ Ketnoi channel ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ